สวัสดีจ้าเด็กๆนะคะ วันนี้เรากลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันอีกนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ เกี่ยวกับการนับเพื่อบอกจำนวนนับที่ไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ เราจะนับเพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองนะคะจำได้ไหมเพิ่มขึ้นทีละสองก็จะเป็นสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ไปเรื่อยๆ แต่เพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองค่ะ อ่ามาดูค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถบอกเราสามารถบอกปริมาณของสิ่งต่างๆได้ โดยการอะไรคะ การนับนั่นเองนะคะ อาจจะมีวิธีการนับได้หลากหลายเลย หรือบางคนไม่ถนัดนับสองค่ะ หนูไม่ถนัดนับเพิ่มขึ้นทีละสองค่ะครูหนูงงค่ะ หรือบางคนอาจจะนับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งก็ได้ ก็อย่างเช่นอ่ะอย่างนิ้วครูมีกี่นิ้วคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นิ้วนั่นเอง หรือบางคนบอกครูคะมันง่ายไปค่ะนับทีละหนึ่งหนูขอนับทีละสองเลยค่ะ หนูก็นับไปเลยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมคะ บางคนบอกครูขาหนูก็ไม่ชอบนับทีละสองค่ะ หนูขอนับเพิ่มขึ้นทีละห้าเลยได้ไหมได้ไหมคะ ได้เหมือนกัน แล้วก็จะเริ่มนับตั้งแต่ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ไปเรื่อยๆ บางคนบอกครูหนูนับได้แล้วค่ะ หนูจิบจิบมากเลยค่ะ ดังนั้นหนูขอนับเพิ่มขึ้นทีละสิบได้ไหมได้ไหมคะ อ่าไหนใครนับเพิ่มขึ้นทีละสิบได้บ้าง ยกมือขึ้นหน่อย อ่าครูเห็นแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวช่วยครูนับซินับเพิ่มขึ้นทีละสิบนับยังไงเออก็ต้องนับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ โดยการเพิ่มขึ้นทีละสิบนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองนะเย้ นะคะต่อไปเรามาดู เรามาทบทวนการนับทีละหนึ่งนะคะ จากการที่เราเรียนมาตั้งแต่อนุบาลป หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ นับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเราก็อันนี้เลขอะไรคะ อ่าเลขหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเองหนึ่งสอง สามไหนใครลืมเลขหรือเปล่า มีใครลืมหรือเปล่าว่าตัวนี้เลขอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนด้วยกันอ่ะอันนี้เลขหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วตัวสุดท้ายคือเลขอะไรคะ อ่ายี่สิบนั่นเอง เก่งมาก ใครยังจำได้ตบมือให้ตัวเองเลยนะคะ คราวนี้มาทบทวนการนับทีละสิบบ้าง เวลานับทีละสิบเราก็ต้องเริ่มนับตั้งแต่เลขอะไรคะสิบ ยี่สิบอ่ะสังเกตเห็นไหมคะ สิบมายี่สิบแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ อ่าเพิ่มขึ้นทีละ สิบนั่นเองสิบยี่สิบต่อไป ยี่สิบมาสามสิบนะคะเห็นไหมยี่สิบมาสามสิบ ตรงนี้มันก็เพิ่มขึ้นทีละ สิบเหมือนกันเห็นไหมคะอ่าเดี๋ยวดูนะ สิบบวกสิบเท่ากับยี่สิบยี่สิบบวกกับอีกสิบกลายเป็น สามสิบนั่นเองนะคะอ่านนับพร้อมกันสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบตัวสุดท้ายตัวอะไรเกมเกมหลับหรือเปล่าตัวเท่าไหร่คะอ่าเลขหนึ่งร้อยนั่นเองเก่งมากค่ะ อ่าเรามีวิธีการนับแบบอื่นอีกไหมมีไหมคะ นอกจากที่ครูสอนเนี่ยมีไหมการนับแบบอื่นที่ไม่ใช่นับทีละหนึ่งหรือนับทีละสองห้าหรือสิบมีไหมคะ อ่าตอบหน่อยเร็ว อ่านะคะการนับเนี่ยมีหลายวิธีเลยนะคะโดยการที่เราอาจจะนับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละสองทีละสามทีละสี่ทีละห้าทีละสิบยี่สิบทีละห้าสิบก็ได้นะคะดังนั้นการนับเนี่ย มีวิธีการนับได้ หลายอย่างเลยนะคะ อ่ะมาสังเกตวิธีการนับของครูนะคะอ่ะบนโต๊ะนี้คืออะไรใครรู้จักบ้างเอ่ย คืออะไรคะอ่าเหรียญบาทนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูครูว่าครูจะนับยังไง ให้มันได้คำตอบนะคะอ่ะ ทุกคนลองนับในใจก่อนว่า เหรียญทั้งหมดบนโต๊ะที่ครูมีเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่เหรียญอ่ะครูให้เวลานับ สี่วิเดี๋ยวครูจะนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ออดหมดเวลาแล้วนะคะอ่ะเอาตัวเลขไว้ในใจนะแล้วมาดูว่าคำตอบที่ได้เนี่ยตรงกับของครูหรือเปล่าอ่ะมาดูนะคะดูวิธีการนับของครูด้วยนะว่าครูนับเท่าไหร่อ่ะครูจะนับอย่างนี้เลย ครูวาดบ้านให้มันก่อน อ่านับสองสี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบ แปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบนะคะดังนั้นบนโต๊ะคุณเนี่ยมีเหรียญบาททั้งหมดกี่เหรียญคะสามสิบเหรียญนั่นเองนะคะแล้วครูใช้วิธีอะไรในการนับครูนับเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ย อ้าวเอฟก็ตอบได้ไหมนันกล้าตอบได้ไหมครับ ครูนับเพิ่มขึ้นทีละอ่า เก่งมากเลยเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ อ่าเพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองอ่าเก่งมากคำตอบถูกต้องหรือเปล่าที่ตัวเองนับครั้งแรกตรงกับที่คุณครูนับไหมคะไหนใครตรงบ้างยกมือหน่อย อ่า คนที่ตรงนี่สุดยอดนะคะเก่งมากส่วนคนที่ยังไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนกันไปนั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูค่ะจากภาพที่กำหนดให้มีรูปดาวทั้งหมดกี่ดวงอ่าให้เวลาคิดให้เวลานับด้วยเอาแค่สามวิพอ อ่าพร้อม one two three หนึ่ง สอง สามหมดเวลา อ่ามาดูค่ะว่าครูจะใช้วิธีการนับอย่างไรนะคะครูจะนับดาวทั้งหมดนี่นะคะครูจะนับแบบนี้เลย เท่าไหร่คะในหนึ่งบ้านมีดาวกี่ดวงหนึ่งสองสามสี่ห้าแสดงว่าครูต้องนับเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่อ่าทีละห้านั่นเองห้าละ สิบ สิบห้าแล้วก็ ยี่สิบนั่นเองไหนใครนับดาวถูกบ้างว่ามันได้ยี่สิบดวงอ่า นะคะอ่าไหนลองตอบครูซิว่าครูนับเพิ่มขึ้นทีละทีละเท่าไหร่คะ เก่งมากนะคะโอ้ยปสองนี่เก่งจริงๆเลยเพิ่มขึ้นทีละห้านั่นเองอ่าเก่งค่ะ อันนี้ล่ะ นับซิว่าได้เท่าไหร่ หนังสือเรียนหนังสือนะคะมีทั้งหมดกี่เล่มอ่าให้เวลานับก่อน หนึ่ง สอง สามหมดเวลา อ่ามาดูนะคะว่าครูจะใช้วิธีการนับยังไงทุกคนเนี่ยสามารถใช้วิธีการนับที่แตกต่างจากครูได้ไหมคะอ่าได้นั่นเองขอให้แค่คำตอบมันทำไมกันคะเหมือนกันเท่ากันและถูกต้องนั่นเองหนูจะนับทีละหนึ่งเพิ่มขึ้นทีละสองเพิ่มขึ้นทีละสามเพิ่มขึ้นทีละสี่เพิ่มขึ้นทีละห้าหรือเพิ่มขึ้นทีละสิบก็ได้นะคะแล้วแต่หนูถนัดเลยนะคะอ่ะมาดูค่ะวิธีที่ครูจะใช้นับหนังสือนะคะอ่ะดูนะ อ่าคราวนี้เป็นแนวตั้งบ้างแล้วอ่าในบ้านมีสมุดเอ่อมีหนังสือกี่เล่มคะสามเล่มแสดงว่าครูน่าจะนับเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ย ทีละสามเก่งมากเลยสาม หก เก้า สิบสอง แล้วก็ สิบห้านั่นเองนะคะคือการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ อ่าทีละสามนั่นเองนะคะคำตอบคือสิบห้า เล่มนั่นเองนะคะคือการนับโดยใช้วิธีการนับเพิ่มขึ้นทีละ สามอ่ะไม่เชื่อลองนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แล้วก็สิบห้าเห็นไหมคะจะได้คำตอบเหมือนกันถ้าหนูจะนับทีละหนึ่งเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งหรือเพิ่มขึ้นทีละสามเพิ่มขึ้นทีละห้าก็ได้นะคะแล้วแต่หนูสะดวกเลยนะคะก็จะได้คำตอบที่เท่ากันคือจะต้องมีหนังสือทั้งหมด สิบห้าเล่มนั่นเอง อ่ามาค่ะนะคะอ่ะก่อนจบนะคะวันนี้ให้ไปทำการบ้านนะคะทุกคนมีหนังสือเล่มนี้เนาะครูแจกให้ไปแล้วนะคะหนังสือคณิตศาสตร์นะคะเดี๋ยวเปิดหน้าที่สามเลยจ้า อ่าหน้าที่สามคือหน้านี้ นะคะหน้านี้เขาบอกว่าให้วงล้อมภาพแสดงการนับทีละสองและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะอ่ะดูที่ข้อหนึ่งข้อหนึ่งเขาบอกว่าอะไรคะ สมุดสะสมสติกเกอร์ความดีของขุนนะคะเห็นไหมเห็นหน้าอมยิ้มตรงนี้ไหมคะหน้ายิ้มตรงนี้นะหนูก็ทำไมคะ ให้ล้อมรอบให้วงกลมล้อมรอบนับทีละสองดังนั้น มันก็จะเป็นยังไงคะทีละสองเห็นไหมนะ ทีละสองหนูก็สร้างบ้านให้มันแต่ในบ้านต้องอยู่ได้กี่คนคะสองคนนั่นเองนะคะหนูก็อมยิ้ม สอง สี่นี่แบบนี้เห็นหรือเปล่า เห็นไหมคะ อ่า สร้างบ้านให้มันก่อนแล้วก็นับว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะครูลองสร้างสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกดังนั้นมียิ้มทั้งหมดกี่ยิ้มคะสิบหกหนูก็เขียนตรงนี้ว่าขุนมีสติกเกอร์ความดีทั้งหมดสิบหกอันนะคะทำได้ไหมคะ ง่ายๆยังทำได้อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวทำนะคะหน้าสามกับหน้าสี่ค่ะมีทั้งหมด สี่ข้อนะคะจากการทำได้เลยนะคะนับเพิ่มขึ้นทีละสองนะคะหน้าแรกส่วนหน้าที่สองเนี่ย อ่านนะคะว่าโจทย์เขาให้ทำอะไรนะคะว่านับเพิ่มขึ้นทีละสองหรือนับเพิ่มขึ้นทีละสิบก็ได้แล้วแต่หนูเลยนะคะอ่านี่คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะอย่าลืมทำการบ้านนะเด็กๆเจอกันคาบต่อไปค่ะบ๊ายบาย